รีไฟแนนซ์รถมอเตอร์ไซค์วงเงินสูง อนุมัติภายใน 1 วัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าติดต่อพูดคุยนะครับก็สามารถแอด Line Official กันมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับสำหรับ Facebook Fanpage แล้วก็ Line Official เนี่ยเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแล้วก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับครับสำหรับสินเชื่อที่ผมจะพูดคุยหรือว่ารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของนะครับช้างไทยเงินกู้นะครับโดยจะมีชื่อว่านะครับเป็นสินเชื่อจำนำรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดนะครับที่ทางเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับก็คือทางเราเนี่ยจะต้องใช้เล่มรถนะครับผมในการค้ำประกันถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับทางเราเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนของระยะเวลาในการอนุมัตินะครับหลังจากที่เรายื่นเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ยแค่1วันนะครับเราก็สามารถทราบผลอนุมัติของตัวนี้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดและก็หลักเกณฑ์ของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับข้อแรกนะครับก็คือในเรื่องของยี่ห้อนะครับของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องเป็นยี่ห้อ Yamaha หรือว่า Honda เท่านั้นนะครับข้อที่2นะครับคือทางเราเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับข้อที่3นะครับทางเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้สมุดนะครับผมทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยในการนะครับผมยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับจะคิดเนี่ยอยู่ที่ 3% ต่อเดือนนะครับสำหรับระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับเราสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยถึง 36 เดือนเลยนะครับครับและข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือในเรื่องของถ้าเกิดว่าเราเนี่ยส่งไปแล้วนะผม6เดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความประสงค์นะครับที่จะขอวงเงินเพิ่มหรือว่าขอกู้เงินใหม่นะครับผมก็สามารถทำเรื่องได้เนี่ย1ครั้งนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือจะต้องมีอายุเนี่ยตั้งแต่ 20 จนถึง 60 ปีบริบูรณ์นะครับข้อที่2นะครับจะต้องมีรายได้เนี่ยตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปครับข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะต้องมีที่อยู่หรือว่าที่ทำงานเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการหรือปทุมธานีเท่านั้นนะครับ สำหรับช่องทางในการสมัครนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราสามารถสมัครได้ที่สาขาของช้างไทยเงินกู้โดยตรงนะครับโดยทางเรานะครับสามารถเช็คสาขาใกล้บ้านเนี่ยได้ทางเว็บไซต์ของช้างไทยเงินกู้โดยตรงเลยนะครับว่ามีสาขาไหนเนี่ยที่อยู่ใกล้บ้านเราบ้างนะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับ เอกสารตัวแรกนะครับจะเป็นในเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนนะครับเอกสารตัวที่2เนี่ยจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเอกสารตัวที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของหน้า book bank นะครับที่เราอยากให้ตัวสินเชื่อตัวนี้โอนเงินเข้ามาให้นะครับเอกสารตัวที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับเอกสารตัวที่5นะครับจะเป็นสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับและเอกสารตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบิลซื้อขายของร้านนะครับก็คือในกรณีที่เราประกอบอาชีพอิสระนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกที่เราเห็นเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการพิจารณานะครับทางเราเนี่ยสามารถทราบผลอนุมัติเนี่ยภายใน 1 วันเท่านั้นนะครับครับผมจุดเด่นอย่างต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการขอกู้เพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าทางเราเนี่ยส่งค่างวดนะผมไปมากกว่า 6 เดือนเนี่ยทางเราก็จะสามารถยื่นเรื่องขอกู้ได้อีก 1 ครั้งนะครับ ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ